K The Final Call นะครับ โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลยนะครับ กับราคาที่ที่สุดแห่งปี รถจัดหนักจัดเต็มสูงสุด 500,000 บาท วันนี้ถึง 29 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลยนะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ครับมากับ C Class รุ่นที่ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid AMG นะครับตัวรถคันนี้ปี 2023 นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ 9,000 กิโลท่านเอง warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ยังมีถึงเดือน 4 ปี 2027 นะครับกับราคาปกติ 2,290,000 บาทนะครับแต่สำหรับเดือนนี้นะครับ Benz K The Final Call นะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับเพียงแค่ 2,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ Mercedes-Benz C-Class Plug-in Hybrid W206 อยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแน่นอนคันนี้คือตัวท็อป AMG Dynamic นะครับมาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง AMG Line นะครับกระจังหน้าเป็นแบบ Star Pattern Grille นะครับในส่วนของไฟหน้านะครับในรุ่นนี้ W206 นะครับฟังก์ชันดีกว่า Multi Beam ตัวนี้จะเป็นแบบ Digital Light นะครับคุณสมบัติดีกว่าเดิมนะครับในส่วนของล้อด้านข้างเป็นล้อลาย AMG 5 ก้านคู่นะครับให้ไซส์ขนาดถึง 18 นิ้วเลย หลังคาทุกอย่าง AMG ตัวท็อปมาพร้อมด้วยหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับในส่วนของฟังก์ชันประตูก็มาพร้อม Keyless Go นะครับล็อกรถเปิดรถเนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจด้วย แล้วสำหรับตัว C Class W206 นะครับภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีไซส์ขนาดความกว้างมากกว่า W205 ด้วยนะครับฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้แน่นอนนะครับตัว Plug-in Hybrid นะครับมีชุดชาร์จไฟมาให้กับตัวรถเลย สามารถชาร์จไฟบ้านได้นะครับเพียงแค่ 6 ชั่วโมงเนี่ยก็เต็มเลยนะครับแต่สำหรับรุ่นนี้ความพิเศษคือสามารถวิ่งได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับสูงสุดอยู่ที่ 100 กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์แน่นอนมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้ารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วอยู่ที่ 313 แรงม้านะครับอัตราการเร่งเนี่ยดีแน่นอนนะครับอาจว่าตัวรถคันนี้นะครับรุ่นใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้สามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถคันอื่นทางเบนซ์เคของเราสามารถเข้าไปรับชมที่ออนไลน์ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่า 200 คันเลย ห้องโดยสารเนี่ยนั่ง 3 คนนั่งได้แบบสบายๆเลยนี่ครับตัว legroom headroom เหลือเลย แล้วก็ความล้ำสมัยของภายในห้องโดยสารเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นกว่า W205 เยอะมากนะครับ ม่านข้างมีม่านหลังมีหมดเลยชุดเครื่องเสียงต่างๆ ก็มาพร้อมด้วยเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ด้วย และในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าสวยงามทันสมัยและที่สำคัญนะครับ การใช้งานง่ายมากกว่า W205 แน่นอนนะครับภายในห้องโดยสารนะครับช่องแอร์ก็ดีไซน์ใหม่เพิ่มความเป็นสปอร์ตที่มากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของหน้าจอก็เป็นหน้าจอดีไซน์ใหม่นะครับก็สามารถปรับเปลี่ยน display หรือรูปแบบของตัวหน้าจอได้เลยนะครับพวงมาลัยนี่ครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ขนาดไซส์ของตัวพวงมาลัยมีความใหญ่มากกว่า W205 แน่นอนพอใหญ่กว่าเนี่ยเวลาเราขับนะครับกระชับมือกว่านะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยทุกอย่างหุ้มด้วยหนังเลยนะครับหนังคุณภาพดีมากนุ่มมากเบาะคู่หน้านะครับนอกเหนือจากเบาะ memory แล้วก็ยังมีระบบ Heating Seat นะครับ ที่เบาะมีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วตัวหน้าจอนี่ครับตัวหน้าจอใหม่เป็นระบบ touch screen ทั้งหมดเลยรองรับระบบแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto แบบบลูทูธนะครับไม่ต้องเสียบสายแล้วมี Wireless Charge มาให้นะครับทุกอย่างมาครบหมดไฟ Ambient Light ต่างๆสามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้ถึง 64 โทนสีคุณลูกค้าชอบแบบไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีแบบนั้นได้เลย trim ต่างๆตัวคอนโซลนะครับไม่ใช่ลายไม้แล้วตัวนี้เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวโหมดการขับขี่นะครับก็มี Eco มี Comfort แล้วก็มี Sport นะครับก็เป็นโหมดการขับขี่แบบทั่วไปแต่ว่าจุดเด่นคือตัวรถคันนี้อย่างที่สันบอกคือแรงม้าอยู่ที่313 แรงม้ารวมเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วอัตราการเร่งเนี่ยในโหมดที่เป็นโหมด Comfort เนี่ยก็ขับสนุกแต่ถ้าเป็นโหมด Sport นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยขับดีมากนะครับหลังคาทุกอย่างเป็น Panoramic Glass Roof เลยนะการใช้งานเป็นแบบ touch screen ทั้งหมดแล้วใช้งานได้ง่ายมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ภายในกว้างสวยมากนะครับเอาว่าตัวรถคันนี้นะครับปีใหม่ไมล์น้อยกับรหัสตัวถัง W206 นะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid นะครับตัวท็อป AMG ตัวรถคันนี้ปี 2023 นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 9,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน 4 ปี 2027 นะครับกับราคาปกติ 2,290,000 บาทนะครับกับเดือนนี้นะครับ BENZ NK The Final Call นะครับราคาพิเศษคันนี้เพียง 2,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถในงบประมาณ 2 ล้านนิดๆอยู่คันนี้แนะนำเลยนะครับกับรถคันนี้ปี 2023 นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 9,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับและยังมี warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับถึงเดือน 4 ปี 2027 นะครับกับราคาปกติอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะครับแต่สำหรับเดือนนี้นะครับ BENZ NK The Final Call นะครับส่วนลดสูงสุดนะครับคันนี้อยู่ที่ 2,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ